มี สอง จุดด้วยกันวันนี้ก็ผมก็ให้เผื่อไว้จนถึงอีก สอง วันเลยแล้วกันนะครับ ก็วัดใจกันที่ หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ กับ หนึ่งเก้าหกห้า นะ ต่อให้ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ขึ้นไปได้นะครับ แต่ยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าหกห้า เดี๋ยวมันก็จะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ไม่ได้ด้วยนะครับ ผ่าน หนึ่งเก้าหกห้า ไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกสีแดงอย่างที่ได้ได้เห็นมาในช่วงวันสองวันนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ เวลาอัดคลิปตอนที่เวลาบ่ายสี่โมงสามสิบนาทีนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำรายการให้นะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะ มาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันนะครับ ว่าหลังจากเมื่อวันจันทร์นะครับ หลายท่านก็คงเห็นแล้วแหละว่าทองคำนะครับ มันก็ยังไม่สามารถผ่านด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้นะครับแล้วก็เลยมีการย่อตัวลงมาอย่างแรงๆเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าอาจจะได้เห็นน้ำตกสีแดงนะครับ เนื่องจากว่ามันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ ก็ไหลลงมาเลยนะครับ ปัจจุบันณตอนนี้ก็ ทองคำก็เคลื่อนไหวที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็กลับลงมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททอง โอเค อัปเดตกันหน่อยนะครับ ว่าหลังจากวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีข่าวประกาศสำคัญสำคัญหลายตัวนะครับ รวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ทองคำเนี่ยจะออกมาทรงไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมพูดถึงภาพรวมก่อนนะ ภาพรวมเนี่ยนะครับ ทองคำมันก็ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มีการขยับเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับ ก็คือจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ มันย้ายตำแหน่งแล้วนะครับ มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ในส่วนของ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ จากที่มันเคยอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ ตอนนี้แยกออกแบบนี้นะครับ ก็อ่ะออกแบบแบบนี้ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับ ว่าไอการขึ้นลงแรงๆนะครับ หรือว่ามีนัยสำคัญบางอย่างเนี่ยนะครับ ก็เริ่มค่อยๆแผ่วไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้รู้ว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ ส่วนจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะอ่ะระยะกลางอยู่ที่ หนึ่งเก้าหกห้า ระยะยาวอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ ต่างกันประมาณ สิบ เหรียญ โอเค ทีนี้ หลายคนที่ติดดอยอยู่นะครับก็มีคำถามกันมาเยอะว่าทองคำจะมีโอกาส rebound ขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ผมตอบแบบไม่เอาใจเลยนะคือ สถานการณ์นี้นะครับมีอยู่จุดจุดเดียวเลยที่ทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นต่อได้ไม่ได้ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับหนึ่งเก้าสามแปดนะถ้าบังเอิญในช่วงเย็นนี้จนถึงหัวค่ำเนี่ยทองคำมันสามารถผ่านด่านหนึ่งเก้าสามแปดขึ้นไปได้นะครับก็เป็นอันว่าชาวดอยนะครับก็ พอยิ้มได้แล้วนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นไปแรงนะครับน่าจะไปได้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญเลยนะครับแล้วทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้ด้วยนะครับมันก็จะขึ้นไปทดสอบด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เพื่อดูว่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางได้หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ ถ้าจนถึง ในค่ำคืนนี้แล้วนะครับทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับทองคำเนี่ย มันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็ เตรียมใจไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะเอาแบบ basic basic เลยก็น่าจะมีประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นกรอบแรกนะครับส่วนกรอบที่สองนะครับก็ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญลงไปได้นะครับทองคำก็น่าจะปรับตัวลงต่อไปป้วนเปี้ยนประมาณสัก หนึ่งเก้าศูนย์แปด จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ด่านสุดท้ายเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งแปดเก้าห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนอยู่ประมาณนี้นะครับก็น่าจะจบที่ประมาณโดยส่วนตัวแล้วมองว่าน่าจะไปได้ถึงประมาณเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคฉะนั้นแล้วครับวันนี้ครับ ให้ความสำคัญมากๆเลยครับกับ หนึ่งเก้าสามแปด นะผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ขึ้นไปได้ ก็ซื้อตามขึ้นไปเลยนะครับส่วนตอนนี้ใครคิดว่าทองคำมันน่าจะปรับตัวลงต่อจะเสี่ยงเปิดขายเซลล์ลงมาก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ขึ้นไปได้ก็ค่อย stop loss นะครับเทียบกับราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสาม นะอย่างมากก็ขาดทุนประมาณสักห้าเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มันผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ลงไปไม่ได้นะครับแล้วคุณไปเปิดขายตอนนี้ที่ หนึ่งเก้าสามสาม นะโอกาสทำกำไรเนี่ยนะครับที่จะพอเห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองสอง จนถึง หนึ่งเก้าสองห้า ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับก็อาจจะได้กินกำไรเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ลองวัดใจดูครับว่าอยากจะเสี่ยงเปิดขายเซลล์ตอนนี้ไหมเพื่อไปตัดขาดทุนที่ประมาณ หนึ่งเก้าสามแปด นะครับแต่ถ้าเกิด rebound ยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ทองคำก็น่าจะปรับตัวลงเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยประมาณ หนึ่งเก้าสองสองถึงหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับก็ทำกำไรตรงนี้ได้นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมนะ ก็ คงไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเกิด ก็ลุ้นนะครับนะ มี สอง จุดด้วยกันวันนี้ก็ผมก็ให้เผื่อไว้จนถึงอีก สอง วันเลยแล้วกันนะครับ ก็วัดใจกันที่ หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ กับ หนึ่งเก้าหกห้า นะ ต่อให้ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ขึ้นไปได้นะครับ แต่ยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าหกห้า เดี๋ยวมันก็จะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ไม่ได้ด้วยนะครับ ผ่าน หนึ่งเก้าหกห้า ไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกสีแดงอย่างที่ได้ได้เห็นมาในช่วงวันสองวันนี้แล้วนะครับ โอเค มีอะไรไหม ไม่น่ามีเนาะ โอเคนะ ผมจบตรงแค่นี้นะครับสำหรับ Gold Spot นะ ผมมาพูดถึงทองแท่งกันบ้างดีกว่านะครับ ทองแท่งเนี่ยนะครับ ในส่วนของทองแท่ง เก้าหกจุดห้า นะ ก็หลายท่านก็คงเห็นแล้วแหละนะครับ ว่าทองคำมันก็ปรับตัวลงนะครับ ตามตามเกมของมันนะครับ ก็ตอนนี้ ยังมีแนวโน้มที่ยังปรับตัวลงได้ต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ให้ยึดเอาด่าน สามหมื่นสองพัน สองร้อย บาทเป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ ถ้ายัง rebound ไม่ผ่าน สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทเนี่ยนะครับ ทองคำยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ ฉะนั้นแล้วครับในช่วงเวลานี้นะครับถามถามว่า เอ๊ะ จะเล่นเปิดฝั่งซื้อ buy ดี นะครับ หรือว่าเล่นฝั่งเปิดขาย sell ดีสำหรับทองแท่งนะครับ ผมให้แบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อนะ ผมว่ารอให้ราคาทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปให้ได้ก่อน ถ้าผ่านด่าน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ อันเนี้ย ค่อยซื้อตามขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะตั้งเปิดซื้อรอไว้ก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดผ่าน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันจะเกิดสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับ ท่านก็สามารถไปกินกำไรได้ประมาณสัก สามหมื่นสองพันยี่สิบ จนถึง สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับ ฟุกจริงๆเนี่ยก็น่าจะไปจบที่ประมาณสัก สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่คือจุดเข้าซื้อนะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านครับ โอกาสที่มันจะปรับตัวลงนะครับ จะปรับตัวลงเนี่ยนะครับ สามารถลงได้ถึงราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านก็ลองชั่งใจดูว่าจะลองเสี่ยงดูไหมนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดใครอยากจะเสี่ยงเปิดขาย sell ตอนนี้นะ ก็เอาจุดเมื่อกี้ที่บอกครับนะ ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นเกณฑ์เอาไว้ในการ stop loss แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครเปิดขาย sell นะ แล้วถ้าเกิดทองคำมาดีกลับขึ้นไป คุณก็ค่อย stop loss กลับหน้าเล่น แต่ถ้าเกิดเปิดขาย sell ตอนนี้แล้วทองคำมันร่วงเลยนะครับ ท่านก็ถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ตกรถนะครับ ก็เล่นตามเทรนไปแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปสั้นๆนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนทองคำในการตัดสินใจซื้อขายไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คงมาอัปเดตเพียงแค่นี้ละกันนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมนะ อืม โอเค คงไม่มีแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ อ่ะ โอเค ทองคำแท่งมีแค่นี้นะครับ อัปเดตให้แค่นี้แหละครับ ลองปรับใช้ดูนะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรรุนแรงจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันอาทิตย์วันจันทร์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมจริงเดี๋ยววันศุกร์ผมกลับมาทำเป็นคลิปพิเศษให้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ก็คงฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ